อืม
ค่ะ
สวัสดีครับ หลังจากที่ทำธนูมาเกือบเดือน ในที่สุดก็เริ่มสำลิดผลเป็นธนูแบบออตโตมัน ก็จะเป็นธนูโค้งกลับแบบที่มีซีย่าซีย่าก็คือเขา เขาก็คือโค้งโค้งกลับมานะ อันนี้ก็ก้านคันเป็น พี วี ซี อันนี้เป็นไม้ไม้โอ๊กเอ้ยไม้อะไร ไม้แอดผสมกับไม้แดงของไทย ก็สวยงามเป็นลามิเนต อัดซ้อนกัน ส่วนคันนี่ พี วี ซี เป็นวัสดุที่ดีมากในการทำคันธนู ให้แรงดีดสูง ก็เดี๋ยวจะลองยิงให้ดู หวังว่ามันจะยิงได้ ก็จะเห็นว่าต้องแต่งตัวรัดกุมนิดนึง เพราะว่าคนทำธนูก็กลัวเหมือนกัน เนื่องจากว่ามันมันมีมันมีแรงมีพลังงานสะสมค่อนข้างเยอะ ก็จะเริ่มยิงกันนะครับ อันนี้น้ำไม่สุดนะเพราะว่ากลัว ลองดูอีกลูกหนึ่ง เพราะคนยิงกำลังกำลังมัน มันยิงดี เห็นจะเห็นเลยว่าลูกธนูพุ่งค่อนข้างดีเลย ถ้ามีการปรับปรุงอีกนิดหน่อยก็เชื่อว่าเจ๋ง อ้าวตกเลย ไอ้เหี้ยธนูพัง คดเลยเย็ดแค่ลูกก็สามร้อยคดอีกแล้ว คดไปอีกลูกหนึ่งแล้วพอมันคดมันก็จะยิงไม่แม่นแต่ไม่เป็นไร มันเอาไว้ลองซื้อมาไว้ลองธนู จะเห็นเลยว่าลูกมันพุ่งใช้ได้เลย เอ๊ะมีอีกลูกหนึ่งนี่หว่าลูกนี้ยังไม่คด หรือลูกนี้ก็คดปะเนี่ย ยังไม่คดยังพอใช้ได้อยู่ ก็ใช้ได้ครับ คือพูดกันตรงๆทำมาจะขาย อันนี้ก็จะปรับปรุงให้ดูดีกว่านี้ก็หน่อย เดี๋ยวราคาเซ็ตกันอีกทีหนึ่งเมื่อจะขายจริงๆ ก็สเปคจะประมาณนี้ ความแรงก็ไม่รู้เท่าไหร่ แต่ว่าก็แรงอ่ะ คือรับรองได้ว่าแรงกว่าธนูไม้ไม้แบบว่าบ้านๆเยอะอ่ะ เห็นเห็นการพุ่งของลูกแล้วก็รู้ว่าแรงอ่ะ อีกลูกหนึ่งแล้วกัน จะได้พังๆไปเลย ใช้ได้เห็นไหม ขอบคุณครับ